ครับสวัสดีครับแฟนเพจนะครับมงคลคนรักอีซูซุทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะฮะวันนี้เราก็มา พาลูกค้ามาออกรถใหม่กันนะครับสำหรับรถ Space Cab นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ดี ดี ไอ L D A นะครับ Highlander นะครับผม อันนี้ก็เป็นคุณลูกค้านะครับ เจ้าของรถใหม่ของเรานะครับ คุณปิยพรนะครับ ซึ่งโปรโมชั่นที่ออกในวันนี้ก็คือโปรโมชั่นดาวน์ศูนย์บาทนั่นเองนะครับผม อยากจะถามความรู้สึกของลูกค้านิดนึงครับผมว่า ในตัวโปรโมชั่นศูนย์บาทเนี่ยครับมันมันออกยากไหมครับ
ค่ะ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะออกได้นะคะ คือศึกษาไปแล้วก็สอบถามสอบถามจากเซลล์คุณต้อง ก็คือคุณต้องบอกแนะนำว่าคือออกได้ค่ะ
ครับ ครับ
ก็ไม่ไม่คิดไม่ฝันนะคะ ก็รู้สึกว่าดีใจสำหรับรถคันนี้ค่ะฟรีดาวน์
ครับผมแล้วก็จับไฟแนนซ์นะครับ
<laughs> ค่ะ
เอกสารอะไรต่างๆ ยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะอ่าทำตามที่คุณต้องบอกเนาะแล้วก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็รู้ผลแล้วค่ะ
อยากจะถามความประทับใจครับในในการออกรถคันนี้ครับ
ค่ะ
ประทับใจอะไรบ้าง
ประทับใจตรงที่อ่ามีการแนะนำที่ดีอ่าบริการจากเซลล์นะคะ
ครับ
ติดต่อหรือมีข้อสงสัยอะไรเนี่ยคือสอบถามจากเซลล์ได้ตลอดให้คำแนะนำที่ดีมากในการจัดเตรียมเอกสารเรื่องเอกสารต่างๆค่ะ
ครับผมโอเคนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับโปรโมชั่นรถ Isuzu ป้ายแดงนะครับ ทุกรุ่นนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับผมและเดี๋ยวสำหรับครั้งต่อไปนะครับ เราจะพาไปพบกับลูกค้าในรถรุ่นอะไรต่อไป เดี๋ยวติดตามชมนะครับผม